จันบักใหญ่ ตัดบ่ได้ก็ไว้ที่หลังยังตัดก็ได้ใจมันนะมีแต่ใจใหญ่ๆอือ
เนาะซุ้มโคโลที่มันนั่นอยู่มันมีแต่ซุ้มมัน เหียนแหละซุ้มเป็นเหียนน่ะมัน
โอ้ยอย่าลืมเอากรรไกรอันใหม่มาให้เว้ย
มันใจมัน พวกกัน
กรรไกรตัดอันเนี้ยเอออันตั้งหลายร้อยอยู่ใต้เตียงใหญ่นั่นน่ะลืม
อืม มันเคยเขามันนี่มันโดนแล้วมันถึงเอาไปใส่งานไป
อยู่ใต้เตียงอ่ะนะอุปกรณ์การเกษตรใหญ่ซื้อมาไว้อ่ะเขาไปเอา สุมๆอยู่ใต้เตียงอ่ะน่ะเขาไปเอาเพราะว่ามัน
ได้ได้อยู่แต่แต่ซุ้มมันที่เจ้ามางวดก้อนปีกายนี่ก็มันบ่เข้ากันมันต้องปลายแหลมเนี่ย
อันนั้นอันอันอันไม้ที่ห่ออยู่ในกล่องอ่ะตั้งหลายร้อยเดี๋ยวมันก็คงสิดีมั้งถามเขาถามไปซื้อโฮมโปรถามเขาว่าอันไหนดีที่สุด คนขายมันบอกอันนี้เอออันดีที่สุดก็เออก็เลยไปเอามาน่ะนะนั่นน่ะไปเอา
มันก็อยู่ที่การใส่งานเฮามันสิถือ
เออเพราะมันต้องใส่กำลังอ่ะนะ
ก็ถือจังหวะเพราะว่าเพราะว่า
อยู่ใต้เตียงอ่ะล่ะไปหาหาเอา
ว่าพวก งองงแงงสิมันกับปลายมันก็เข้าไปบ่ได้ยามเฮาตัดตั้งแต่มันก็ต้องปลายแหลมแบบตะไคร้เฮาธรรมดาแต่ตะไคร้เฮาธรรมดามัน
เออ เออ
มันบ่เข้าอัน